ที่เราจำความได้จริงๆเนี่ยที่รักท่านมากที่สุดเลยก็คือ ผลงานที่ท่านได้ทำเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างท่านลงมือทำด้วยตัวเองหมดไม่ใช่บอกให้คนนู้นคนนี้ไปทำเราได้เห็นภาพเหล่านั้นมา ตั้งแต่เด็กจนโตขึ้นมาผมว่า ท่านเป็น องค์เดียวที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนคนไทยได้ ผมอยากทำดีที่สุดอะทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติให้กับท่านได้มีความสุขและท่าน ไปเสด็จไปที่ไหน แล้วก็นั่งมองลูก ประชาชนของท่านด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย